ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนช่องมหาเฮงม่วนซื่นนะครับเนาะ ความเดิมตอนที่แล้วครับผมเนาะ กับมื้อคืนวันที่ 12 ปู่ตาเพิ่นทักว่ารถเก่าพอ มันยังแรงอยู่นะครับเด้อ ป้ายทะเบียนรถเก่ากับ 616 เนาะครับเนาะ แต่ขี่ขึ้นภูครับผมเนาะ ขี่ขึ้นภู เพิ่นก็ได้ว่าขี่ขึ้นก็เป็น 17 เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ แล้วก็ตามด้วยรถเสี่ยเอกครับ รถเสี่ยเอกก็ขี่นำก้นรถปู่นะครับเด้อ คู่ข้างหน้าที่แอดมินสรุปให้เด้อครับเด้อ ปู่เพิ่นว่าคู่ข้างหน้าก็เป็น 27 ประมาณนี้นะครับเด้อ รถปู่ก็ขี่ขึ้นภูเนาะ รถเสี่ยเอกขี่ตามหลังเนาะครับเนาะ เอา ผู้ใดคาใจก็รับชมรับฟังนะครับเด้อ เพื่อเป็นแนวทาง เอา มาสำหรับมื้อนี้วันที่ 13 ก็มาตามต่อ ปู่เพิ่นสิมีแนวทางอีหยังฝาก เอาแบบกระชั้นชิดเด้อพี่น้องเด้อ มื้อต่อมื้อไปเลย คนถามมาหลาย ไปเบิ่งบรรยากาศสำหรับมื้อนี้ครับผม
ทำบุญนำ เทิงบูชาเหรียญแม่นบ่พ่อนี่
ครับ
สองเหรียญเนาะ
สองเหรียญ
ค่ะ สาธุ สาธุเด้อ ด้วยบุญบารมีปู่ชีปะขาวพร้อมปู่ตา ขอให้เพิ่นมีโชค มีลาภ มีโชค มีหมาน ให้เงินไหลนองทองไหลมาเด้อ
สาธุ
ธุรกิจให้เจริญรุ่งเรือง อันนี้เป็น FC ของพ่อไสวน้อยลอยลมเนาะค่ะ
ครับผม
ก็เลยได้เปลี่ยนชื่อนำปู่เด้ ไสวน้อยลอยลมก็ได้
โอ้ย
บ่เปลี่ยนแต่ชื่อได้ เปลี่ยนเอาทรงผมบ่ได้
<laughs>
พ่อไสว
คนชุดใหญ่ จัดชุดใหญ่
ชุดใหญ่
ปราณีบ่ อยู่กอลันตานะครับเนาะ
อันนี้
ส่งให้เรียบร้อยแล้วครับเนาะ
เอาครับผม มาเบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับเด้อ
ผู้เสียการบ้านบ่
ครับผม ที่สำคัญนี่พ่อไสวน้อยลอยลม
อยู่นี่ค่ะ
ปรากฏตัวแล้วครับมื้อนี้ แล้วปู่เส
ถามหาอยู่บ้าน
เนาะครับเนาะ เอามาเบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับ
เออ เอามา จะเอาหยังมาให้ก็เอามา เอาขันฉันตัวมา
อืม อันนั้น
บัดนี้กะจะกินน้ำมะพร้าวฉันตัวบ่
โอ้
เอ้ามันจะมาขันรายการมหาเฮงว่า
โอ้
ขันเท่ารายการ
ครับผม
ก็ว่าที่มันน้ำได้ขันเท่ารายการว่าฉัน
อืม
เออ
ว่า จะกินน้ำมะพร้าวก็ดอกเขาถือทั่ว
อืม
กินรัดสักกัน เขาจะทันว่าได้ที่
เมื่อนี้ได้กินแตะเสาเนาะปูเนาะ
แต่ เอ้าแต่ยินเขาว่าไม่ต้องขันรายการ
อืม
กำลังถึงวันกำลังถึงวันพอว่าท่าน
โอ้
เอออ่ะกินกันเด้อวันเด้อจะกินให้บ้าง
ครับผม
กินน้ำได้กับว่าไม่หกจับเพียว
อืม
เย็นไปได้กับว่าไม่หก
บ่มีหก
น้ำมะพร้าวเย็นท่าท่าคนนี้
โอ้
มาเย็นคักถ้าน้ำมะพร้าวก็ได้ แต่ว่ากินทั้งได้กับว่าหกจับเพียวหรอกว่า
อืม
ดีเจ้ากะยังมาแทบกะแทบหวานกะหวานไง
อืม
มาเข่าทาแทบหวานนี่ น้ำมะพร้าวมาเข่าทาแทบ มาหวานคักหวานไงดูนี่น้ำมะพร้าวเนาะ
อืม
ผู้นักคนกะว่าอ๋ออยากที่มึงได้พอมันหวานวะเนาะมันหวานวะเนาะว่าฉันว่า
อืม
ไปนักถือว่าหวานไปนักถือว่าหวาน อีนั่งหนักหน่อยเอามาให้กินข้าวมือ
อืม
ได้กินข้าวมือ กินน้ำได้กระแทกน้ำนั่นแต่ว่าว่าได้ไปคืนเอาได้มะพร้าว
อืม
อืม
ว่าได้คืนเอา มีคนเอามาทงดู
อืม
ลูกทิพย์ลูกหานั่นแหละเอามาทงดู
ครับผม
มาให้พ่อได้กินข้าวมือข้าวแป้งนั่นละ น้ำมะพร้าวน้ำบริสุทธิ์ค่ะ น้ำบริสุทธิ์ มาเมื่อนี้พ่อ จากหน้าถามข่าวคันว่าได้ยินเสียงกะนอนบ่หลับกินข้าวบ่แช่ว่าฉันว่าบ่เชียจักเลยว่านอนบ่หลับ
อืม
เบิ่งน้ำไหนหลับน้ำนั่น
ครับผม
แต่ที่เบิ่งไว้คือเก่าเบิ่งแล้วก็ว่าเข้าใจเพื่อบังคับเอา นอนหลับข้าว่าฉันว่าเอา ถ้านั้นทำท้าว่า พอ บ่ได้ยินเสียงพอนอนบ่หลับที่ว่าฉันว่า เอาจะมาเสือพอแล้วดอกพอได้ยินอยู่เกิดถอดอยู่
อืม
เมื่อแต่บ่อยากได้ยินก็ได้ย่างไหนที่ขึ้นนั่นน่ะ บ่อยากฟังคนโกง ฟังคนโกงนะมันอยากไรเนาะมันบ่วันนี้ว่าคือเสียงแค้นนี่ คันเสียงแค้นกับเมื่อวันคืนนี้ คืนว่าคืนใจกับยังวะคันได้ยินเสียงแค้นนั่นน่ะ
โอ้อืม
คืนว่าคืนใจหมอแค่ถวายน้อยน้อยน้องกลับมา
อืม
มาพร้อมช่องผมไหม มาคักว่าไงไทยบาท
เออ
บ่ว่าที่ได้บวชตีบาท
อืม
จังว่าเด้
บาทที่เท่าบาทที่เท่ามาเป็นจังท่าน
อืม
เตรียมตัวสิเป่าแคนเด้ปู่พ่อบัดนี้
มาเป็นจังท่าน ที่เป่าแค้นใช้วันที่16บ่เอาวันที่11แล้วให้มันแล้วโลดเป่าแค้นวันที่11นั่นล่ะ
โอ้วันที่
อ
โอ้วันที่17แล้วบ่ปู่
ืม
เป่าวันที่11เอาแขนแขนโลด
อืม อืม
วันที่16มันพักกระเทินวันที่ค่ำก่อน
อ
อืมอื ม
ม
วันที่17เต็มที่เต็มที่วันที่17แล้วหมอแค้นจองไว้แล้วเด้อ
อืม ครับครับ
ให้ค่าน้ำมันรถแล้ว19
อืม
บาท ฮอดจึงดอก
ฮอดอยู่เนาะปู่เนาะ
อืม
แต่ว่า ฮอดวันที่17เท่านั้นนี่น้ำมันก็ได้
อืม
เกินนั่นก็ว่าได้อีกละ
อืม
อืม
ขั้นเกินนั่นที่ได้ให้ไหมน้ำมันมันเหมือ
อืม โอ้น้ำมันเบิดก็สิก็คือ
พอคำนวณเบิ่งแล้วว่าน้ำมันมันตำได้เท่านั้น
ก็สิมาขอปู่ใหม่คือเก่าหั่นนะ
ก็คือได้ขอคือเก่า
ครับ
จะให้ค่าโตคือเก่านั่นราคาเป่าแค้น
โอ้สาธุสาธุ
ม้วนบ้างม้วนก็สิย้อนใช้อยู่ดอก ร่องว่องฉันแล้วร่องว่องฉันแล้วหมอแค้นเอาไว้นอน
อืม อืม อืม
รอยล้ม เงินเติมน้ำมันกับว่ามีแต่ว่าพอให้ไปแล้ว19 บาท วันที่16ยันบ่ท่าน ให้มาเป่าวันที่17แข็งแข็งเนาะเอาแข็งแข็งเนาะวันที่ 17ผู้ใดอยากมาฟ้อนใช้กับมาฟ้อนเด้อ
อืม อืม อืม
นั่งเท่าเราใช้ได้ก็มีอยากฟ้อนก็ได้
อืม
มาฟ้อนทอยกัน พญานาคีนาคาก็ได้ยินเสียงแค้นก็อยากฟ้อนทั้งรู้ดิ
อัน
ฟ้อนเป็นคือกัน
พอ ให้ลูกถามแหน่
ถามว่าจังไร
อันว่าอันพญานาคนี่ เจ็ดเพิ่นขึ้นเบิดแล้วบ่พอ
ขึ้นองค์เดียวกันยังว่าไปเบิ้งทางแม่เขากำลังถือเฮ็ดเกตจับเกตองค์หนึ่ง
โอ้ขึ้นองค์เดียวเนาะ อืม
กำลังถือเฮ็ดแผงขึ้นแผงก็เป็นเกตดิ
อืม โอ้แฝงก็เป็นเจ็ด
อืม
แผงก็ไม่เกตจะยังไปไกลแล้วมันถือปากมือ
บ่พอ <laughs>
เอามือไปรวบเจ้าจะอ้อมาสิว่าดิ
อืม
อืมเจ็ดนี่อยู่ใต้ท้องคืออยู่หลังล่ะพอ
ไอ้เจ้าข้างหลังนั่นน่ะเกต
โอ้อยู่ทางหลังติ
ผู้ใดที่เอาเกตไว้ทั้งท้องเราเป็นบ้าบ่
<laughs>
เราไปเพื่อที่ ทำพ่อได้เป็นหมอแค่
<laughs>
ว่าเขาจับเขาเก็บพญานาคอยู่ทั้งหลัง
อืม
เดี๋ยวทั้งแผงก็ไม่เก็บ ทั้งแผงน่ะเป็นเก็บจะยังไปไหวแห้งเด้อ
อืม
รูปแห้งว่าได้ที่ว่าที่ปากมึง
โอ้ อัน
เก็บก็แข็งแข็งได้เก็บก็ได้
ค่าแรงของลูกนี่พ่อสิให้ขึ้นมาเบิก
ให้เท่าเก้าให้เท่าเก้าว่าคืนรักให้เก้าบาทเท่าเก้านั่นแหละให้เท่าเก้านั่นแหละว่าให้คืนรัก
ให้เท่าเก่าบ่โอ้ให้เท่าเก่า ให้ ให้มาเบิกพร้อมกับค่าน้ำมันบ่พอ
เบิกพร้อมกับค่าน้ำมันว่าว่าเจ๊
อืม
ว่าน้ำมันให้ไปก่อนแล้วด
ให้มาก่อนและบ่โอ้ครับ
ิ เอาแค่ไหนเอาสักก้อนจะเอาขาโต
โอ้
อื
ว่ามันให้ก้อนดี
ม อืม
ให้ก้อนว่าได้ดอก จะเอาไปใช้เงินที่โกงพ่อฉันดิ
โอ้ เออ
เออ
ถือว่าเป่าแค่ไหนว่าได้ว่าได้
โอ้ยบ่โกงดอกพ่อเอ้ย
กินไข่ก้อนว่าได้กินไข่ก้อนว่าได้ต้องมาเป่าสักกัน
<laughs> เออเออ
ต้องมาเป่าสักกันให้พ่อฟอนไทยสักกันคักคักไทยวันที่11
อันสิให้เขาเฮ็ดฮ้านให้บ่ล่ะพ่อ
ห้านน่ะนะ ห้านว่าเฮ็ดก็ได้ดอกห้าน
อืม
ว่าต้องเฮ็ดดอก
นี่
ฟ้อนยุคที่ดินนั่นล่ะ
โอ้ฟ้อนอยู่ขี้ดินนี่
เมื่อวันที่ 17ว่าต้องเฮ็ดห้านเนาะ
โอ้ฟ้อนวันที่17นี่ฟ้อนอยู่ขี้ดินเนาะพ่อเนาะ
ฟ้อนยุคที่ดินบ่ต้องคืนดอกบ่ต้องคืนไปดอก
บ่ต้องขึ้นอืมอันค่าแต่ว่าค่าน้ำมันลูกนี่ให้ขึ้นมาเบิกเอาอยู่ทั้งเงินนำพ่อให้เนาะ
จังคืนว่าเบิกเอาจังคืนว่าเบิกเอาให้เป่าแค่แล้วทักก่อน
โอ้อ่า
ให้ฟ้อนใช้คักคักทักก่อน แต่ว่าวันที่16ว่าให้ฟ้อนนี่
โอ้มัน
ให้ฟ้อนวันที่17
วันที่16ไปเบิกเอาค่าแรงเอาหยังก่อนบ่พอค่อยมัน
วันที่16พ่อถึงไปตรวจการทักก่อน
โอ้อืม
อ่า
ไปว่าการทักก่อน
อ่า
ต้องไป
อืม
ครับผม
ช่องเมืองทักก่อน
อืม
อย่าปากแห้ง
อืม
ต้องไปเมืองราดเร่าเขาเอิ้นราดเร่า
โอ้หลานลาวมัน
ต้องไปเมืองทักก่อน
อืม
ขี้มาแดงไปทันแล้ว ขี้มาแดงไปทันแล้ว
อืม
อืมขี่ม้าแดง
แดงตึ้งครึ่งแดงตึ้งครึ่งขี้ไปทันแล้ว
ว้าขี่ม้าแดงไปอืม
ว่าเอาอันนั้นไปหรอกว่าเอาตักกะแตนไปมา เอามาแดงไปเลยให้คนหูจักไปเลย
อืม
เดี๋ยวนะ
ว่าไผเป็นไผ ให้หูจักไปเลย
อืม
02071
ว่าไผเป็นไผขี้แดงตึ้งครึ่งตึ้ง
นี่ว่า
มาแดง
ครึ่งมาแล้วมาแล้วมาแล้วว่าท่านว่า
มาแดง
อืม
2071
นั่นแหละเข้าไปเบิ่งเลย
อืม
วันที่16พอที่เข้าไป วันที่11จักถึงวันก่อน
แล้วกัน
ว่าก่อนใช้แค้นเด้อแล้วเรื่องเป่าแค้นให้มันได้เด้อ
สิฝึกไว้พอฝึกไว้อืม
ฝึกไว้ให้มันได้
นี่
จองโตแล้ว เขาก็โมละ
เขาก็บ่ที่
เขาก็โมก็ต้องเป่ามันก็โมถัดกว่า
<laughs>
ช่วงนี้เป่ากับว่าเป็นตะข้อง ข้างแดงก็ดักพ่อนสิพ่อได้ยุ่ง
อัน
ก่อนได้
มีหมอลำบ่พอ
ฮะ
มีหมอลำบ่
เมื่อนั้นพอร่ำผู้เดียวก็ได้
โอ้พอสิลำเหรอโอ้อืม
เปลี่ยนใจแล้วว่าต้องเอาหมอลำผู้ชายเขามิ่งแบบ พ่อสิฟ้อนไทยเรา
อืม
โอ
วันนั้นไม่หมอแค่
้ โอ้ครับ อืม
ฟ้อนไทยวันที่11แต่ว่าผู้ใดอยากฟ้อนกับมาฟ้อนทางเด้อ
ครับผม
อืม
เอาฟ้อนได้หมดทุกคนพอว่าที่
สิ สิมาฟ้อนนำพ่อแหล้วโอ้แต่หมอแคนนี่ก็เป่าแคนก็คักแล้วเนาะพ่อเนาะ
เอามามวนน้ำกัน เอาเป้าแค่เดี๋ยวสิพิจารณาเตะคาดว่าหุ่นหลักได้ว่าให้เกิน9 บาท
อืม
ให้ข้าวเก้า
ไม่เท่าเก่าเนาะพ่อเนาะ
พักกันไปเบิ้งเด้อ พักกันไปเบิ้งข้าวย่าหนักเขานั่งฉาก เก็ตเขาสิติดไป เขาสิติดเก็ตไปองค์นึงองค์นึงว่าท่านเฮ็ดคนนอนอยู่องค์นึงคนนอนอยู่
อืม
แต่ว่าองค์นึงไม่เก็ตเราได้
อืม
กำลังถึงไม่เก็ต เชื่อหอดว่าที่16เก็ตตรงหมด
โอ
อืม
้
ทั้งหลังราชา
สาธุสาธุ
ทั้งหลังราชา เป็นแผงเป็นแผงกับไม่เก็ต เรื่องแผงกับไม่เก็ต งามคักงามแม่พักกันไปเบิ่งเด้อ เอาให้ไม่เธอไม่หลับไม่เธอไม่หวานเธอคือเจ้าคนนะลูกเด้อ ให้ร่ำร่ำเรื่อยด้วยเออให้ร่ำร่ำเรื่อยด้วยให้เจ้าดีไม่แห้ง
สาธุ
ว่าเป็นหยังดับไปพักกันไปเบิ้งว่ะ
สาธุสาธุ
ไปเบิ้งเด็กไทยด้านน่ะ เอออาจจะได้ของดีมาน้ำเด้อผู้ใดไปเด้อ
<laughs>
ไปเบิ้งเด้อไปเบิ้งเด้อเอาหาเจ้าดีไม่แห้งลูก
เออ สาธุสาธุ
ครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมไปเข้ามารับชมรับฟังกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางครับผม สวัสดีครับ